เป็นไงมั่งพี่แป้ง เป็นไงพี่
สุดยอด
แรงไหม
แรงครับปูดเลย
พูดเลยเหรอ
ครับแล้วมันมาดี
โอ
ไม่ได้ได้
้
โอเคครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้มากันที่สนาม เขาเรียกว่าอะไรสนามบินพารามอเตอร์ศาลายานะฮะวันนี้มาดูเครื่องน้าแมนหลายๆคนบอกว่าน้าแมนช่วยรีวิวเครื่องพารามอเตอร์น้าแมนให้หน่อยแต่ที่สำคัญวันนี้เรามีนี่เลยอาจารย์หรือว่าเป็นกูรูดีกว่านักแข่งเลย พี่แป้งสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ว้ายวันนี้ไม่บินนะพี่
โอ้วันนี้ลมดีจัดเลยขอพักผ่อนก่อน
วินซ็อกแน่นเอียดเลย
สองแน่เปี้ยเลย <laughs> โดดดึงดึงดึงเลย
วันนี้มีน้องๆบอกว่าช่วยรีวิวเครื่องผมให้หน่อยพี่แป้งเห็นแล้วมีอะไรมั่ง
ครับผม
อธิบายให้หน่อย
เอา หลักๆเลยนะฮะ ก็อะไรดีอะที่โดดเด่น ก็สวยนะ
อือฮึ
โดดเด่นทุกอย่างทั้งเรื่องไฟทั้งเรื่องใบ ใบสี่เบสใบ prop สี่เบสนี่ก็โอ้โห ไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
เครื่อง modify มาจาก ทอสองร้อยกลายเป็นสองร้อยห้าสิบเพิ่มแรงม้าเพิ่มซีซีในการที่
อือฮึ
ใช้รอบเครื่องนะฮะหม้อน้ำ
อ่าฮะ
ก็ ซื้อร้านที่ทำกันเอง โดยที่เพิ่มความเย็นเย็นเจี๊ยบขึ้นมาอีกนิดนึง
ไม่ต้องห่วงเรื่องของเวลาเดินทาง
ไม่ต้องห่วงเลย เย็นเชียบ
เย็นเชียบแน่นอน
ครับ ส่วนตัวอื่นที่โดดเด่นขึ้นมาก็ถังน้ำมันมินิเพนเออมินิมินิอะไรอ่าลืมชื่ออีกแล้วเนี่ย
มินิเพนมินิเพน
อันนี้ตอนนี้ก็โดดเด่นใหม่กิฟกิฟ
สิบแปดลิตร
สิบแปดลิตรบินยันโคราช
<laughs> สี่ชั่วโมง
ไฟนี่โดดเด่นครับ
อ่าฮะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
บ๊อบแป๊บอากาศยานเนี่ยโอ้เดี๋ยวออฟ
นะฮะ
เปิดให้ดู เดี๋ยวพี่แมนเปิดให้ดูนะไฟโอเคมาก
ครับ และที่สำคัญก็พูดง่ายๆว่าเรื่องของเครื่องเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าเป็นที่นิยมเลยคือโพลินี่
เอ่อเพอร์นี่ครับเป็นที่นิยม แล้วก็นักแข่งอ่ะ ทั้งทั่วโลกเลย สมมติว่านักแข่งร้อยคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เครื่องเพอร์นี่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่าฮะ
น้อยมากที่จะใช้เครื่องแตกต่าง แต่ถามว่ามีไหมก็มีแต่น้อย แต่ส่วนมากใช้เพอร์นี่ บ้านเราก็เพอร์นี่นี่เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับสมัยก่อนน้อย
ครับ
จับต้องยากเดี๋ยวนี้จับต้องง่าย แล้วเพอร์นี่เนี่ยสามารถดิ้นได้ อย่างทอสองร้อยดิ้นเป็นสองศูนย์สอง สองศูนย์สองดิ้นเป็น สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ดิ้นเป็นสาม สามศูนย์สามได้ไปอีกมันมันดิ้นได้
สามศูนย์สาม ครับ ดิ้นได้
อะไรหาง่าย
ครับ
นะเราไม่ได้มาโฆษณาเครื่องแต่ว่าเราพูดตามหลักความจริงฮะ
ด้วยระบบเป็นมันเป็นสองจังหวะแล้วเนาะตรง
ใช่ใช่
สองจังหวะดีกว่าสี่จังหวะไหมพี่
ดีกว่าไหมมันตอบยากนะถ้าสำหรับคนที่ชอบเขาก็ว่าสี่จังหวะดีแต่ถ้าสองจังหวะ คนที่ชอบก็บอกว่าสองจังหวะดี
ครับ
แต่ถามว่าระหว่างสองกับสี่ เหมือนผมหยิบตังค์ในกระเป๋าอ่ะ
อ่าฮะ
ผมจะติป พี อาร์ หยิบแล้วฟักปั๊บแบงค์พันเลยกับต้องอุ้ยตังค์อยู่ไหนอยู่ในรถ
อ่า
ต้องไปรอเวลากว่าจะให้หลักการนั้นครับ
อ่าฮะ
ฮะสองจังหวะผมผมว่าคิดเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าฮะได้เร็วกว่า
ได้เร็วกว่ากำปึ๊ดมาอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องบอกนิดนึงว่าทุกอย่างของน้าแมนเป็นสองหมดเลย
สองคนเลย โอเค
ก็หัวเทียน
ลืมบอกไปหัวเทียนตัวนี้นะครับ สองห้าศูนย์นี่สั่งพิเศษ จากกัปตันพลนะครับเป็นสองหัว สองหัวนี่โบราณเขาบอกอยู่แล้วช่วยกันคิดดีกว่าหัวเดียว
อ่า อ่าฮะ
ยังไงเราก็ได้เปรียบเช่นเช่นกรณีคอยพังก็ยังเหลืออีกหัวหนึ่ง
อ่าฮะ
เรา save save ไว้อากาศยานก็ใช้สองเออ
สองสองชุด
สองชุดเหมือนกัน
อย่างละสองชุดเนี่ยครับแต่นี่น่าจะเป็นสามล้อที่ใช้ให้สี่ใบ
ใช่ครับ
บาบอทุกอย่างมีอย่างละสองหมด
สวยสวยงามสวยงาม
วัดรอบ
รอบ
วัดรอบแล้วก็มีอย่างละสองมีอ่าวัดรอบความร้อนหัวเทียน
อ่า ฮะ
อุณหภูมิหม้อน้ำ
ครับ
แล้วนี้ก็จะเป็นชุดเช็คหัวเทียน
ครับ
เปิดเปิดเปิดเวลาจะบินก็เปิดสองหัวเทียน เช็คทีละหัวสลับกัน จะได้รู้ว่าหัวไหนพังไม่พัง
นี่หลักการอากาศยานเลย
ใช่ไหมพี่
หลักการอากาศยานต้องอย่างนี้ถูกต้องแล้วทุกอย่างใช้ได้จริง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าใส่มาเพื่อหลอกหรือใส่มาเพื่อสวยงาม สวยงามแล้วจะต้องได้ประโยชน์ ถูกไหมฮะ
ต้องบอกนิดนึง อ่าบางคนอาจจะเอ๊ะพี่แป้งคือใครพี่แป้งช่วยแนะนำแนะนำตัวเองหน่อยพี่
สวัสดีครับผมร้อยโทวีรพันธ์พุ่มจันทร์ครับเป็นนักกีฬาพารามอเตอร์ทีมชาติครับ
ก่อนนะครับพี่แป้ง มันเป็นกระจกครับ เปิดมาแล้วครับสามล้อซิ่งตัวแรก ไปแล้ว เทิร์นที่สองสวยๆเลยครับ เครื่องเหลือๆลงไวๆครับ เอฟ ซี พี่แป้งก็ คอมเมนต์เชียร์กันได้นะครับ
ฟ้าลม
มาแล้ว
พัดใจ
โอ้โห error หรือเปล่าโอ้เลี้ยวทันครับ
ให้ถ้อย ที่พัดมาและพาฉันไป
แหม เกือบไป
ไกลไกลไม่กลัว จะอยู่ไหน ก็หัวใจจะไปให้เจอ ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะมัว จะไม่กลัวปัญหาใดแดดจะร้อนจะเหน็บจะหนาวจะเปียกจะปอนกับฝนที่เย็นหัวใจ ต้องไปให้ถึงปลายทาง สุขและทุกข์จะอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในใจชีวิตยังมีหนทาง ที่ยังต้องหากันไป
เพราะฉะนั้นบินมานานอย่างพี่
บินปีนี้ปีที่เก้าแล้วครับ
ปีที่เก้า
เก้าปีแล้ว
เก้าปี
ประมาณเก้าปี
สมัยก่อนยากไหมพี่
สมัยก่อนเริ่มต้นเลยผมใช้เครื่อง วี อาร์
อ่ะฮะ
ล่มรามาไซส์ ไซส์ยี่สิบกว่า
เครื่อง วี อาร์ คือเครื่องมอไซค์
เครื่องมอเตอร์ไซค์ที่สมัยก่อนบ้านเรานิยมมาก พารามอเตอร์ยุคแรกๆต้องผ่าน
อ่า
วี อาร์
ใช่
วี อาร์ เจ อาร์ ผมกำเนิดจาก
อ่าฮะ
วี อาร์ มาแล้วก็พอค่อยๆไต่เต้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาเป็น เปลี่ยนหลายเครื่องละ
เพื่อนๆอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่อากาศยานหรือพารามอเตอร์นี่มันอันตรายไหมจริงๆแล้วเห็นมีข่าวแบบเอ้ยมันน่ากลัวนะยังไงพี่
อืมไม่อันตรายนะครับเอ่อจริงๆแล้วคนที่ เรียนรู้แล้วก็เรียนอย่างถูกต้องวิธีเนี่ยโอกาสที่จะเจ็บน้อยมาก
ครับ
นอกจากที่ว่าเราไป ไปพลิกแพลง
อ่าฮะ
โดยไปเล่นผาดโผนหรือไปสิ่งที่กฎการบินห้ามบินก็จะอาจจะเกิดอุบัติเหตุแต่แล้วถ้าบินธรรมดาเนี่ยโอ้โหสบายปลอดภัย
อ่าฮะ เดินทางเลย
สบายเลยลงเครื่องดับเป็นคำถามยอดฮิต
อ่า
ของผู้ชมเครื่องดับทำไงครับเครื่องดับทำไงครับว่าทุกวันนี้เราก็ดับเครื่องลง
อ่า
อ่าหรือเติมเครื่องลง
ครับ
ทุกวันนี้ก็ไม่อยากเติมเครื่องลงเพราะกลัวใบกระแทกพื้นกลัวเสียตังค์ <laughs> ดับเครื่องลงเพราะอย่าลืมนะครับถ้า ผู้ชมดูอยู่ก็คือถามว่าชอบถามว่าเครื่องดับทำไงไม่ต้องห่วงครับส่วนมากจะดับเครื่องลงกันครับ
ครับ
แล้วเราเรียนรู้ว่าการลงจุดที่ปลอดภัยเราลงยังไง
ก็เหมือนกับการแข่งขันก็จะมี
กันตอน
spot landing
ใช่ spot landing spot bowling
อ่าครับ
ดับเครื่องลงมาเลยแต่ไกลเลยปูดลงมาเลยแบบนั้นนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องดับเพราะเราจะไม่เหมือนเครื่องบินถ้าเครื่องดับเนี่ยเครื่องบินจะมีความเร็วแต่ของเราเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่เร็วมาก
อ่า
ด้วยอัตราล่มช่วยได้
แล้วยิ่งเป็นแบบแบกวิ่ง
แบกวิ่ง
ก็ลงไหนก็ได้แต่ไม่เหมือนสำล้อ
ใช่ครับ ไม่เหมือนสำล้อ
<laughs> สำล้อต้องหาเรียบๆหน่อย
สำล้อต้องเรียบหน่อยไม่งั้นก็จะ พลิกนิดนึงก็ไม่เจ็บมากอะไรเงี้ยแต่ก็ลงได้แต่วิธีการลงนุ่มนวลของสามล้อก็ลงได้
อ่าฮะ ครับ
มันมีวิธีเหมือนกัน
อย่างผมลงก็เลียดเลย
เลียดเลย
<laughs> เฮ้ยจริงผมลงนิ่มนะ มีคลิปด้วย เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันไป on tour กับพี่แป้งกับกลุ่มทุกคนพี่จงไม่ว่าครูอาร์ตพี่แซม หรือว่าใครต่างๆนานาในกลุ่มของพารามอเตอร์เนาะ
ครับ
เราจะมีโอกาสได้ on tour แล้วบอกเลยว่าครั้งนี้คือมิตรภาพที่ดีมากสำหรับชาวพารามอเตอร์ เจอกันทักทายกันไปทั่วประเทศเลย
ใช่ครับทั่วประเทศครับมีทั่วประเทศนี่มีทุกจังหวัด
อ่าฮะ
ไปไหนเนี่ยโทรไปบอกเออพี่เดี๋ยวผมจะไปบินนะเดี๋ยวจังหวัดนั้นเขาต้อนรับอย่างดี
ถูกต้อง
พาไปบินพาไปดูสถานที่สวยๆชมรมช่วยเหลือกัน
อ่าฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอย่างเงี้ยเด็กเล็กเองก็เล่นได้นู่นอ่ะ
เห็นไหมเด็กเล็ก ฝึกอยู่ นะฮะเด็กๆฝึกตั้งอยู่เนี่ยเขาสอนกันในกลุ่มครับ
ส่วนของผมเนี่ยเน้นตกแต่งไม่เน้นบินเท่าไหร่ <laughs> ทำโดยช่างเอ๋หนวลช่างเอ๋ไปนู่นอ่ะโอ้โหช่างเอ๋ก็บินโหด
บินบินโหดเหมือนกัน
เขาบินโหดมากเขาบินนานแล้วก็ถือว่ามาช่วยทำเครื่องให้ผม ต้องบอกนิดนึงว่าใครที่สนใจในการบินเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไกลเกินตัวแล้ว
ไม่ไกลครับไม่ไกลเดี๋ยวนี้ถูกมากครับแล้วก็ พัฒนาความรู้แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย บวกเข้ามาเริ่มปลอดภัยสูงมากยิ่งขึ้นครับผมเทคโนโลยีมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ครับ อ่าฮะ
ปลอดภัยมากปลอดภัย
แม้กระทั่งร่มเองเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีตรงนั้น
ใช่ครับเทคโนโลเทคโนโลยีมันพัฒนาไปมากเลยทั้งร่มทั้งเครื่องไปไวมากก้าวกระโดดครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนรุ่นก่อนละรุ่นก่อนลำบาก
อืม ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะ ก็ติดตามกันได้ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ของพี่แป้งถามได้เสมอ
ใช่ Facebook ผมเหรอผมจำไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปรื้อเองนะพี่
ได้ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับพี่แป้งครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
นี่ฮะ เด็กๆเขาฝึกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องการบินเดี๋ยวนี้มันไม่ไกลกันตัวนะ แค่ฝึกแล้วก็มีสมาธิแล้วไม่ผาดโผนไม่ไม่ทำอะไรที่มัน over limit หรือไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่เขากำหนดไว้ปลอดภัยแน่นอน อย่างผมเนี่ยผมบินมาปลอดภัย ทุกคนบอกเลยว่า เข้าถึงได้แน่นอน เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งวันสำหรับน้าแมนกับพารามอเตอร์ เดี๋ยววันหน้าเราไปบินสวยๆแล้วถ่ายรูปมาให้ดูกันเลยทีเดียวนะ